คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้วันที่1เลย วันที่1มกราคมปี 2566 วันนี้ผมเข้ามาใน allbet นะครับ จะมาดูว่าปีใหม่เขาจะมีโบนัสอะไรให้เราไหม หรือว่าเราจะ ไปตั้งแต่ปีใหม่เลยนะครับ เนี่ยเราก็ยังไปดูป๊อกเด้งครับ ไปครับ ป๊อกเด้งคลาสสิกครับ แบบคลาสสิก มีไพ่คู่ด้วยนะ ไพ่คู่ชนะป๊อกนะครับ อันนี้ บอกไว้เลย อย่าลืมมา ดูยอดเงินแทงตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะต้องกดให้เป็นนี่เหมือนมีแสงแบบนี้นะครับ เราจะแทงเราก็แทงลงไปก่อนนะ เราสามารถเล่นได้นะครับ
Place your bet, please.
แต่เล่นเต็มนี้เลยไม่ได้นะครับ
Good luck.
ถือว่า เรียกอะไรสุ่มจน หมดโต๊ะเงี้ยไม่ได้นะครับอันนี้ผมลองเล่น2มืออ่ะ ติดกันนะครับ แล้วเรากดยืนยันตรงนี้ครับ
Bet successful.
เรามารอลุ้นกัน <coughs> วันนี้เสียงจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะ เมื่อคืนเยอะไปหน่อยครับเสียงหายหมดเลย
No more bets, please.
<laughs> สังกะสีพังหมดเลยครับข้างบ้าน <laughs> ไม่ใช่ร้องเสียงเพลงดังนะ เขามาทุบ <laughs> อ้าว นี่ไพ่แหม่มกับเจนี่คือว่าเซียนนะ อันนี้คือ5แต้ม นี่ป๊อก9โอ้ เจ้าก็ ยังไง A กับคิงต้องเป็นสีเดียวกันไหม เราได้นะครับ นี่เราได้นะครับ เนี่ยเซียนได้2ต่อนะ เราได้ตังค์นะครับ ทีนี้
Place your bet, please. Good luck.
เราจะเปลี่ยนไหม เปลี่ยนผมขอเปลี่ยนไปเล่นมือสุดท้ายกับ มือที่3โอเค แล้วเรากดยืนยันตรงนี้ครับ
Bet successful.
ลองเข้ามาเล่นดูครับ ง่ายๆครับ5มือเราสุ่มเอาเลยครับ ถ้าเราเล่นเราจะเล่นไพ่คู่ก็ได้นะ
No more bets, please.
ไพ่คู่นี่เกือบ10ต่อนะ ผมบอกว่าเกือบ10ต่อครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ นี่ผมเด้งเนาะ เด้งไหม6เด้ง เจ้าเท่าไหร่ เจ้า4แต้ม ผม6แต้มเด้งกับ7แต้มนะครับ นี่ได้เด้งนะครับ นี่ได้50อันนี้ได้100ครับ ได้เด้งครับ ของก็ดีนะครับอัน นี้
Place your bet, please. Good luck.
ลองกันดูครับมาลองกันดูเนี่ย ดีผมว่าน่าจะหาทุนกันได้นะค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับอย่าไป บูมบามหรือว่าไปรีบร้อนครับค่อยๆมือที่สองกับมือต้นครับอันนี้ผมเปลี่ยนไปอ่ะ
Bet successful.
เนี่ยยอดผมมาแล้ว500ป่ะ
No more bets, please.
ค่อยเล่นไปครับ เราได้มาเรื่อยๆแล้วนะ เดี๋ยวไม่เสียเลยอ้าวไพ่คู่เนี่ยผมไม่ได้เล่นเป็นไง โอ้ยป๊อก8ป๊อก8เอาป๊อก9โอ้โห นี่เจ้า10กับเคบอร์ดไหม อย่างนี้เขาเรียกบอร์ดมันต้อง10กับเจมั้ยโอ้ได้ 7.2 ไพ่กินแต้มนะอย่างนี้เขาเรียกกินแต้มแต่ว่าแพ้ป๊อกนะฮะ เจ้า10กับเคหรือ10กับขอบนะ10กับภาษาอังกฤษเนี่ยจะ ได้ 7.2 นะครับจะกินแต้มเลย9แต้มก็โดนกินนะครับแต่ว่ากินป๊อกไม่ได้แต่ไพ่คู่กินป๊อก
Place your bet, please. Good luck.
ได้ครับ เข้ามาลองเล่นดูครับวันนี้ผม700ฝ่าผมได้กำไรมา300แล้ว ผมเล่นอีกสัก นี่อ่ะ
Bet successful.
มาครับมาครับ
No more bets, please.
กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับหรือว่าจะติดตามกันไปหรือว่าจะเข้าไปทดสอบลองดูนะครับใต้คลิปนี้เลยครับมีลิงก์ให้กดอยู่ครับ กดได้นะครับกดได้ไม่มีใครเขาว่านะครับกดเข้าไปเลยแล้วเข้าไปดูครับว่ามันจริงหรือเปล่านะฮะ เนี่ย เปิดมา4แมมกับโอ้โหไพ่คู่อีกแล้วเนี่ยผมแต่ผมได้เป็นเซียนไงผมไม่เล่นไพ่คู่ ถ้าคุณลงไพ่คู่นะเราได้เลยนะเกือบ10ต่อเนี่ย เนี่ยไพ่คู่ออกดีจริงๆผมไม่กล้าสุ่มเนี่ยแต่เราได้เด้งแหม่มกับแหม่มแต่เราได้เด้งนะ พระเจ้าป๊อกกินเราไม่ได้นะครับอันนี้ หมดแล้วนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับผมจะไปถอนตังค์แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมรอยอดเงินก่อนอ่ะเดี๋ยวให้ดูยอดเงินกันก่อน ยอดเงินไม่ปรับให้ผมอ่ะ ต้องรอแป๊บหนึ่งนะ อันนี้เป็นการเดิมพันทั้งหมด แต่ผมก็โดนกินหนามาแล้วนะครับ897 บาท หัวเราะเลยนะครับตามมาครับตามมาครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับกดเข้าไปครับไม่มีใครว่าครับกดเข้าไปได้เลยนะฮะ โอเควันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ